All New HR-V เบาะโดยสารตอนหลังเป็นอย่างไร โครงสร้างตัวถังรุ่นเดิมเลย แต่เขามีการพัฒนา RS มันจะได้หลังคากระจกที่เขา coating เนี่ย ไอ อาร์ coat เทียบกับการติดฟิล์มถ้าเป็นผมตอนแรกผมไม่เอาเลย ผมจะเอาตัวกลาง แดดมันลงมาพอสมควรถามว่ามันเป็นไง ก็จะเขียนว่าเนี่ย เอฟ อาร์ อาร์ ดันด้านหน้าเข้าไปก่อน เราดันด้านหลังต่อ ถามว่ามันมันมีความร้อนเสียคืออะไรสำหรับ HR-V หนัง แต่มันจะบางนิดนึงแก้ว Starbucks ใส่แล้วมันจะบี้อย่างงี้ เรื่องของความโปร่งกระจกตรงเนี้ยตีบกว่า Jolion Jolion เนี่ยข้อเสียคือเบาะเรื่องของ legroom ผ่านเบาะนั่งดีไซน์ดีที่ก็เป็นข้อสังเกตที่ฝากไว้ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พอมานั่งสถานการณ์จริงเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่ตีบของหลังคาตอนหน้าเนี่ยมันลงมาบังสายตาเยอะเหมือนกัน การเก็บเสียงตอนหน้ากับตอนหลัง HR-V ไม่เท่ากัน รุ่นเก่าเนี่ยดีกว่าในความโปร่งนะภาพรวมความกลมกล่อมว่าคันใหม่รุ่นใหม่ก็โอเควะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้หลังจากที่ feedback การทดลองนั่งหลังนะฮะผมเริ่มที่คลิป Haval Jolion นะครับหลายคนชอบไงบอกว่า เฮ้ย พี่โคกมันเปิดเขาเรียกว่าเปิดรูปแบบการนำเสนอ เพราะว่าปกติเนี่ยผมไม่รีวิวรอบคันผมก็ พี โอ วี ใช่ไหมโอกาสที่จะนั่งเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยคือแทบไม่มีเลยนะครับแต่ช่วงเนี้ย สถานการณ์โควิดต่างๆ เริ่มคลี่คลาย ทุกคนได้วัคซีน ทุกคนได้แบบว่าการป้องกันกันเต็มที่แล้วก็มีการจัดอีเวนต์การทดสอบ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ถ่าย พี โอ วี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเนี้ยหน้าที่การขับคือคุณเคนเกียร์อัพนะฮะนี่ผมนั่งอยู่ด้านหลัง ผมก็เลยถือโอกาสมาลองนั่งกันดูซิว่าบน All New Honda HR-V เบาะโดยสารตอนหลังเป็นอย่างไรบ้าง
ซุปเปอร์กาแฟภารกิจรับลุ้นทองร้อยวันรวยเป็นล้าน รวยทุกวันรวยทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่าสองล้านห้าแสนบาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ ไลน์ ซุปเปอร์กาแฟ
Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า คันที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือตัว RS นะครับ e:HEV ราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับ แตกต่างจากรุ่นอื่นที่มี สาม รุ่นเนี่ยอย่างละ หนึ่งแสน ตัว อี แอล ตัวกลางเนี่ยก็ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวเริ่มต้น เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ความน่าสนใจของรุ่นเนี่ยต้องพูดก่อนว่าภาพรวมของ All New Honda HR-V เนี่ยแชสซีโครงสร้างตัวถังอะไรต่างๆ คือรุ่นเดิมเลย แต่เขามีการพัฒนานะครับ จุดอาร์คจุดเชื่อม เพิ่มเติมการซับต่างๆ เพิ่มเติมความแข็งแกร่งด้านข้าง ด้านหลังนะครับ การบิดของโครงสร้างต่างๆ ที่มันแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็คุณภาพการประกอบต่างๆ ที่มันรู้สึกว่าเออ มันดูเนียนขึ้น มันดูความแบบพรีเมียมมากขึ้น ประตูนี่เวลาเปิดปิดเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย วันนี้เราจะมาลองนั่งหลังให้ดู ซึ่งเรื่องของ performance เนี่ย ย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้าผม พี โอ วี ให้ดูแล้ว ทั้งโหมดการขับขี่ปกติ ทั้งสปอร์ต ทั้งอัตราบริโภคน้ำมัน ทั้งช่วงล่างที่บอกเลยว่าโคตรดี ดีกว่าตัวเก่าที่เป็น HR-V ด้วยกันนะ เยอะเลย แล้วก็ในคลิปก่อนหน้าผมเทียบกับคู่แข่งมาหมดแล้ว ซี เอ็กซ์ สามสิบ Jolion นะครับ หรือว่าจะเป็น Corolla Cross เนี่ย ซึ่งผมเนี่ยที่พูดมาเนี่ยน่าจะพอไขข้อข้องใจให้แฟนๆ Cokey P ได้พอสมควร นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะพูดถึงภาพรวมของการนั่งก่อนละกัน นี่ตอนนี้นะครับบน HR-V คือต้องบอกก่อนผู้ชมว่าหลายคนที่กลัวเนี่ยว่าเฮ้ย RS มันจะได้หลังคาแบบนี้ใช่ไหมเฉพาะ RS นะหลังคากระจกที่เขา coating เนี่ย ไอ อาร์ coat เนี่ย นะครับที่เขาบอกว่ามันจะกรองแสงเข้ามาในระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับการติดฟิล์มเนี่ยนะครับมันก็จะประมาณ หกสิบ นะครับฟิล์มติดฟิล์ม หกสิบเนี่ยนะถามว่าตอนเนี้ยแดดมันลงมาพอสมควร ถามว่ามันเป็นไง ไม่ร้อนนะ เนี่ยผมลองเอามืออัง ไม่ร้อนนะ ซึ่งปกติคุณผู้ชมรถที่วิ่งกลางแจ้งแล้วมีแดดเนี่ยตามปกติเนี่ยถ้าเป็นหลังคาปกติแล้วกระจกเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อนอย่างเห็นได้ชัดแต่เนี่ยประมาณนี้ ซึ่งฝั่งนี้ผมปิด นะครับการปิดก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะทาง Honda เขาแนะนำมาตอนที่ เราก่อนออกเดินทางเนี่ยมันจะมีสลัก จริงๆเนี่ยมันต้องกดพร้อมกันสองมือแต่พอดีผมมีมือเดียวไง มือเดียวยังถอดได้เลยนะครับหลักการปิดง่ายๆคุณผู้ชม สังเกตด้านในก็จะเขียนว่าเนี่ย เอฟ อาร์ อาร์ อันนี้คือฝั่งขวานะครับแล้วก็วิธีปิดทำไง เนี่ยดันด้านหน้าเข้าไปก่อนพอดันสุดใช่ไหม ดันสุดปุ๊บเราดันด้านหลังต่อ ก็ก็เสร็จแล้ว อืมผมว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาสำหรับใครหลายคนที่แบบว่า อยากได้รถคันนี้แล้ว ไม่ชอบหลังคา นะครับราคาแตกต่างกันแสนหนึ่งคุณนอกจากคุณได้หลังคาแบบนี้แล้วนะครับคุณจะได้เรื่องของ setting ด้วยนะเพราะว่าต้องพูดให้ทราบตามตรงบางคนเนี่ยยังไม่ทราบว่า All New Honda HR-V เนี่ยช่วงล่างพื้นฐานเนี่ยด้านหน้า MacPherson Strut อะไรกันโค้งด้านหลัง Torsion Beam เนี่ยเหมือนกันทุกรุ่นแต่ RS จะมีการ setting ที่เรื่องของสปริงค่า K จะแข็งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการ setting ต่างๆที่มันจะ firm มากขึ้นแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเฉพาะ RS คุณจะได้พวงมาลัย power ไฟฟ้าพร้อมอัตราทดเกียร์แบบแปรผันหรือ วี จี อาร์ มาด้วยเขาบอกว่า วี จี อาร์ เนี่ยมันช่วยให้รถเนี่ยเวลาเข้าโค้งแล้วมันแบบมันจิกโค้งมากขึ้นแล้วก็แม่นมากขึ้นเออแต่เบื้องต้นคือเรายังไม่ได้ลองขับ E หรือ อี แอล ว่ามันต่างขนาดไหนแต่ใน RS ผมขับมาเบื้องต้นคือบอกเลยว่า mood โคตรสนุก อืม นะครับขุมพลังของเขาพูดนิดนึงแล้วกันไหนๆก็รีวิวเนาะเรามานั่ง HR-V เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า กับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังแรงม้าสูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ ขับเคลื่อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นโหมด สาม โหมดนะฮะถ้าเกิดคุณขับแบบความเร็วต่ำออกนอกเมือง หรือว่าขับแบบในเมืองช้าๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดพอคุณใช้คันเร่งเยอะขึ้นมานะครับตัวเครื่องก็จะติด เครื่องก็จะมาปั่นกระแสไฟเข้าแบตนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีสองตัวเนี่ยส่วนที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่ขับเคลื่อนที่มันรุนแรงมากขึ้นเพราะมันมีเครื่องคอยส่งกำลังเข้าแบต นะครับแรงดันต่างๆก็จะแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณขับความเร็วสูงอย่างเงี้ยตลอดเวลาหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบและวิ่งยาวๆอย่างเงี้ยตัวรถก็จะจับได้แล้วแล้วก็จะ ตัดสู่การทำงานของเครื่องอย่างเดียวเขาบอกว่าเป็นการวิ่งแบบ touring คือมันจะได้เรื่องการ ประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งที่มันแบบคงที่มากกว่าการใช้คันเร่งต่างๆมันจะนิ่งมากกว่าเขาบอกมาอย่างนี้มันเป็นการคิดของวิศวะของ Honda นะครับว่าประหยัดกว่าแรง นะใช้ประมาณนี้ซึ่งต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่า Honda HR-V e:HEV เนี่ย ระบบ e:HEV เนี่ยเขาจะไม่มีโหมดที่เป็นแบบว่าพอเหยียบเสร็จปุ๊บ มีการส่งกำลังเครื่องยนต์กับมอเตอร์พร้อมกันไม่มีนะ มันจะเป็นการเลือกนะฮะจะเป็นเครื่องอย่างเดียวหรือว่าจะเป็นมอเตอร์อย่างเดียวหรือบางช่วงเนี่ยเป็นการทำงานของมอเตอร์แต่เครื่องดันกระแสไฟฟ้าเข้าแบตให้อันนี้คือระบบ e:HEV ข้อดีคือประหยัดมากนะครับผม พี โอ วี มาเนี่ยขับก็ความเร็วสูงมีบางช่วงแล้วก็มีช่วงรถติดเยอะเหมือนกันอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยผมได้ประมาณสิบแปดกว่าๆก็ถือว่าไม่ผิดมาตรฐาน Honda e:HEV City e:HEV ก็ทำได้ดีคีย์หลักของคลิปนี้เลยการทดลองนั่งนะครับเดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้อง อ่านี่ คุณเคนเกียร์อัพขับอยู่นะครับอย่างแรกเลยนะฮะนี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ด ตอนหน้าจากห้องโดยสารตอนหลังประมาณนี้ นะครับกระจก พาโน panoramic ด้านหน้าเนี่ยจะมีม่านเลื่อนได้แต่ด้านหลังเนี่ยไม่มีไม่มีม่านนะด้านหลังต้องปิดอย่างนี้เอา นะครับคือ feel แรกเลยอาเทียบกันตรงๆเลยผู้ชม เทียบกับ Great Wall Motor Haval Jolion ผมบอกเลยว่า เรื่องของความโปร่งนะครับคันเนี้ย HR-V กระจกตรงเนี้ย ตีบกว่า Jolion Jolion เนี่ยจะโปร่งมากแล้วกระจกด้านหลังก็จะกว้างรู้สึกว่ามันโปร่งไปหมด Jolion เนี่ยข้อเสียที่ผมบอกมาคือเบาะนั่งเขาอะ position การติดตั้งมันต่ำมากมันทำให้เราจมแล้วเรารู้สึกว่าเราเตี้ยกว่าเบาะโดยสารตอนหน้าแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอึดอัดว่ะ เออนะแต่คันเนี้ยเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ย รู้สึกว่ามันจะระนาบเดียวกันกับตอนหน้าหรือสูงกว่านิดนึงด้วยซ้ำไป เนี่ยประมาณนี้ นะครับเรื่องของกระจกเรื่องของต่างๆเนี่ยมันถึงได้มีความโปร่งประมาณนี้แล้วก็ส่วนช่วยจากหลังคาที่เป็นแบบนี้ด้วยก็บอกตามตรงว่ามันร้อนกว่าหลังคาเต็มอยู่แล้วแหละนะครับมันร้อนกว่าอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าแบบนี้มันก็กรองแสงมาระดับหนึ่งซึ่ง ผมโดยส่วนตัวนะถ้ามันเป็นหลังคาทึบผมจะชอบมากกว่านี้นะฮะหรือว่าจะเป็นม่านก็ได้แต่เนี่ย เขาออกแบบมาดีแล้วแหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใช้งานไปยาวๆเนี่ยสมมุติแบบเรื่องของกริปต่างๆสักห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบหลวมหน่อยแล้วเจอทางที่เป็นออฟโรดเนี่ยมันจะมีตึงตังตึงตังหรือเปล่าเราไม่สามารถการันตีได้แต่เบื้องต้นตอนนี้เงียบไม่มีการสั่นนะครับเดี๋ยวเราลองปิดให้หมดดูแล้วกันมือเดียวเรามาลองดูมือเดียวนะ อ่ะเข้าสล็อตด้านหน้า นิดนึงแล้วก็ดัน อ่ะ คือ จะบอกว่าความโปร่งของห้องโดยสารเนี่ยนะครับ มันดีกว่าตอนที่เราไปรีวิวที่สตูดิโอนะครับคือมันมันมันพอมานั่งสถานการณ์จริงเนี่ยเฮ้ยมันโปร่งขึ้นแต่ถามว่าเทียบกับรุ่นเก่ารุ่นเก่าโปร่งกว่ารุ่นเก่ารู้สึกว่าเออมันมันนั่งได้โปร่งแต่รุ่นเนี่ยดีขึ้นอย่างได้ชัดคือช่วงล่างนะครับด้านหลัง torsion beam เนี่ยคือเซตมาเนี่ยขนาดเคนขับเนี่ยประมาณแบบแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยผมไม่มึนผมไม่เมาเลยช่วงล่าง firm ช่วงล่างแน่นแล้วก็มีความนุ่มๆผสมมาติดปลายนะซึ่งผมมองว่าเออเป็นช่วงล่างที่ดีว่ะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเลยในการนั่งรถประเภทนี้นะครับข้อเสียคืออะไรสำหรับ HR-V ผมบอกเลยเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยข้อเสียกระจกมันตีไปนิดนึงแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยรู้สึกว่ามันใกล้กับหัวผมไปนะครับแต่ข้อดีมากๆเลยคุณดู legroom อันนี้เบาะนั่งถอยมาเยอะนะเคนสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเคนนั่งมาเนี่ยแล้วนี่ผมนั่ง เหลือไขว่ห้างได้ สบายๆนะครับแล้วคุณดูนี่ เออผมถือว่าใช้ได้นะแล้วก็หลายคนถามมาพี่โค้ก รีวิวแอร์ให้ดูหน่อย ต้องบอกก่อนว่า แอร์ตอนเนี้ย เปิดอยู่ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็แอร์หลังมี แอร์เนี่ยถือว่าหนาวเลยนะครับแอร์ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็จุดที่เขาจะติดตั้งตัว flow อากาศของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ฝั่งขวา ถามว่ามันมันมีความร้อนไหมรู้สึกว่ามันไม่มีเลยนะหรือว่าผมนั่งตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลองเอามืออังเนี่ยตรงนี้มันจะมีการดูดแอร์อากาศเข้าไปเป็นการระบายความร้อนตรงนี้ นะครับมันก็ไม่ได้มีความร้อนมารบกวนซึ่งถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะอันนี้คือเบื้องต้นนะนั่งอยู่ประมาณร้อยกว่าโลเนี่ยจากตรงเนี้ยตอนนี้ถึงไปไปเส้นทางหัวหินเนี่ย ร้อยกว่าโลผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยที่วางแก้ว แก้ว Starbucks ขนาดเล็ก แม้ว่าจะมีมาให้ผมว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับการแบบใส่ขวดมากกว่าเพราะว่าแก้ว Starbucks ใส่ไม่ได้ใส่แล้วมันจะบี้อย่างนี้ นะตรงนี้ลำโพง tweeter มือจับต่างๆด้านหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปและตอนหน้าจะเป็นกึ่งนุ่มนะฮะตรงนี้จะเป็นหนัง สังเคราะห์แต่มันจะบางนิดนึง นะครับรู้สึกว่าหลังจากหนังไปเนี่ยฟองน้ำอาจจะแผ่นบางๆอ่ะแล้วก็เจอตัวโครงเขาเลย บางไปนิดนึง นะฮะการนั่งโดยสารผมถือว่าโอเคเพราะว่าเบาะคุณดูเห็นป่ะเบาะมันไม่ได้จมเหมือนตัว Haval Jolion นะเนี่ย โดยรวม อันนี้เป็นคลิปที่แบบว่ามาลองนั่งคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนชอบไง หลายคนชอบการขับขี่แล้วก็หลายคนชอบตอนที่ผมรีวิวตัว Haval Jolion ผมก็การันตีเลยอันนี้ผมเทียบฟันธงได้เลยสำหรับคนที่อยากทราบว่า All New Honda HR-V กับ Jolion หรือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือ Corolla Cross ด้านหลังเป็นไงผมสรุปอย่างนี้ให้ฟัง All New Honda HR-V ผู้ชม เรื่องของ legroom ผ่าน ยาวมากสบายนั่งสบายเบาะนั่งดีไซน์ดีนะครับตัวเบาะนั่งเนี่ย ฟองน้ำหนาดีนะครับแต่ปรับระดับไม่ได้นะแต่ข้อสังเกตผมพบว่าพนักพิงศีรษะเนี่ยมันปรับเซตได้ระดับนี้ซึ่งผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมรู้สึกว่ามันอยู่ในระยะต้นคอไปนิดนึง แล้วก็พอนั่งจริงๆแล้วเนี่ย headroom เหลือไม่เยอะ ด้วยด้วยดีไซน์ของเขาที่พยายามให้มันสปอร์ตอะเสาซีมันลาดมันจะรู้สึกว่าหัวเราจะชนอยู่แล้วนี่ขนาดผมไม่สูงมากนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือหลังคายังไงก็ไม่ชอบคุณผู้ชมเพราะว่ามันดีแหละนะครับทางญี่ปุ่นมันก็แก๊กก็แก๊กความญี่ปุ่นเนี่ยผู้ชมเขาน่ารักไงก็ก็ก็เขาไม่มีปัญหาแต่ในไทยเนี่ย นะฮะถ้าเป็นบานเลื่อน จะดีกว่าอันนี้มุมมองส่วนตัวนะแต่หลักการดีไซน์ก็แล้วแต่นะครับไฟตัวนี้เป็นทัชด้วยอันนี้ดูหรู นะครับแล้วก็ เทียบกับ Haval Jolion All New Honda HR-V คันนี้ Legroom ใกล้เคียงกันคือยาวมากแต่คันนี้รู้สึกว่า ทัศนวิสัยมันตีบกว่ามันไม่ได้โปร่งตาเหมือน Jolion แล้วก็ตัวเบาะนั่งมันเกือบจะถึงหลังคาไป นะครับอาจจะด้วย Haval Jolion เบาะมันจมด้วยแหละคันนี้เขาพยายามเซตให้เบาะมันสูงอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ถามว่าผมนั่งมาขนาดนี้เมาไหมไม่เมาแล้วคุณดูกระจกหลัง นี่เห็นไหมใช้ได้อยู่คือพอมานั่งจริงๆในสถานการณ์จริงเนี่ยมันก็ไม่ขี้เหร่แต่ถามว่ามันโปร่งเท่ากับรุ่นเก่าไหมไม่ขนาดนั้นแล้วก็ โปร่งเท่า Jolion ไหมไม่ขนาดนั้นอ่าเทียบกับ Corolla Cross ถ้าเทียบกับ Corolla Cross ผมบอกเลยว่า Corolla Cross โปร่งกว่านั่งรู้สึกว่าจะสบายกว่านิดนึงด้วย นะครับแต่ข้อดีของ HR-V แม้ว่าการเก็บเสียงตอนหลังผมบอกเลยว่าผมขับมาแล้วการเก็บเสียงตอนหน้ากับตอนหลัง HR-V ไม่เท่ากันตอนหน้าเนี่ยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบลมจะยังไม่ค่อยรู้สึกเลยเสียงจากพื้นถนนประมาณร้อยเริ่มรู้สึกแล้วแต่เสียงเครื่องเนี่ยชัดมากประมาณออกตัว หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยถ้าเรากดคันเร่งสุดอะ เครื่องดังแต่พอมานั่งตอนหลังผมรู้สึกว่าการเก็บเสียงดีสู้ตอนหน้าไม่ได้ตอนหน้าเก็บเสียงได้ดีกว่าตอนหลังเนี่ย ร้อยหนึ่งร้อยสิบลมด้านหลังเนี่ยวนแล้วแล้วก็เสียงจากพื้นถนนเนี่ยดังกว่าและที่สำคัญเลย มันจะรู้สึกเหมือนว่าพอขยับมานั่งจากตอนหน้ามาตอนหลังรู้สึกว่าเฮ้ย ฝาท้ายปิดไม่สนิทป่าวะ รู้สึกว่ามันเออมันมีเสียงรบกวนเข้ามาเยอะกว่าตอนหน้าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ฝากไว้ให้ทราบกัน แต่เบาะเนี่ยนั่งสบายเบาะนุ่มมากนะครับเทียบกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ต้องบอกว่าตอนแรกอะที่ผมยังไม่เคยมานั่งแล้วก็ยังยังไม่ได้เปิดตัว HR-V อะผมคิดว่า HR-V ยังไงก็โปร่งก็สบายกว่าอยู่แล้วกว้างกว่าเยอะอยู่แล้วเพราะรุ่นเก่าเขาทำได้ดีไงเขาโปร่ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะมันจะเสียเรื่องห้องโดยสารตัวหลังที่มันตีบมันเล็กกระจกเล็กแต่พอมานั่งคันจริง มันดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเพราะว่า HR-V ตัวใหม่พยายามจะเป็นทรงสปอร์ต เออมันได้ look แต่มันก็ลดความโปร่งลงไปรุ่นเก่าเนี่ยดีกว่าในความโปร่งนะแต่พอภาพรวมความกลมกล่อมช่วงล่างที่ firm ช่วงล่างที่ดีผมว่าคันใหม่รุ่นใหม่ก็โอเควะ เออผมถือว่า
โอเคว่ะ
พอพอช่วงล่างมันดีไงพอช่วงล่างมันดีแล้วการเก็บเสียงมันดีกว่าแม้ว่าห้องโดยสารจะนั่งไม่ใช่ไม่สบายเท่ารุ่นเก่านะแต่มันก็ถัวถัวกันไปได้อะมันก็ถือว่าพอใช้ได้วะมันก็รุ่นใหม่ด้วยอะ power train ขุมพลังต่างๆเซนซ่ง sensing มันมันกลมกล่อมกว่ามันเป็น Honda ยุคใหม่ที่ช่วงล่างคือบอกเลยนี่เคนมันขับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะนี่ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่โค้งตั้งแต่โค้งนั่งเนี่ยครับ
เออ
กูสาดมาตลอดทาง
คือ คือคุณผู้ชมที่ผมถ่ายมันเนี่ยไอเคนมันไม่ไม่ชะลอให้ผมเลยอ่ะเนี่ยผมผมถ่ายมันเนี่ยแม่งร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเนี่ย
ต้องเรียนต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับรถแม่งขับขับสนุกจริงมันไม่อาจจะถึงขั้นว่าขับมันนะแต่ว่าขับสนุกมั่นใจแล้วก็
เออ
โอ้
เนี่ย
ไปดูในรีวิวโค้กอะพวงมาลัยช่วงล่างแม่งดีมาก
แม่ง แม่งไม่หลีกูเลย <laughs> เนี่ยเอาเอาพูดให้ดูไงว่าเนี่ยขับมาประมาณความเร็วสูงเนี่ยผมยังไม่เมาเลย
เพราะปกติพวกผมเมารถง่ายมากนะ
เออ เนี่ยมันถือว่าถึงบอกไงว่าถ้าเทียบกับรุ่นเก่าความโปร่งสู้ไม่ได้นั่งไม่สบายเท่าแต่พอช่วงล่างมันดีอ่ะเออมันก็โอเคว่ะอ่ะสรุปโดยรวมเลย เบาะโดยสารตอนหลังเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดกว่า HR-V รุ่นเก่านะครับความโปร่งเนี่ยอาจจะสู้โจไลออนไม่ได้อาจจะสู้โคโรล่าครอสไม่ได้แต่ช่วงล่างผมว่ากลมกล่อมแล้วก็มัน firm มันหนึบแล้วมันก็มีความนุ่มนวลผสมมาเป็นได้เขาเรียกว่าค่อนข้างดีเลยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักการขับขี่จริงๆโดยที่เบาะโดยสารตอนหลังไม่ได้มีส่วนมาเอี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนมาเกี่ยวอ่ะยังไงผมยังการันตีว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ work ที่สุด ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเรื่องพวงมาลัยเรื่องช่วงล่างเรื่องการเก็บเสียงและที่สำคัญ touching ผิวสัมผัสเนี่ยบุนุ่มรอบคันเยอะกว่าและที่ผมชอบเลย ซี เอ็กซ์ สามสิบ เครื่องเสียง Bose โคตรดีอันนี้ถามว่าเครื่องเสียงมันดีไหมมันก็ดีกว่ารุ่นเก่าแต่มันก็ไม่ได้ดีกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ แม้ว่าตัวท็อปจะลำโพงแปดจุด ใช่ไหมแล้วก็มี tweeter มีอะไรต่างๆเนี่ยก็ว่ากันไปนะแต่ท้ายสุดคุณผู้ชม แม้ว่า option ของ Jolion จะเยอะแต่ยังไงคุณผู้ชมความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะรถแบรนด์ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าจีนไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เขาแบบเขาเพิ่งมาญี่ปุ่นเนี่ยทำตลาดเขาสะสมชื่อเสียงมานานกี่ปีแล้วกว่าเขาจะแบบโด่งดังขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าความสบายใจตอนนี้รถญี่ปุ่น ยังยืนหนึ่งอยู่แล้วถามผมว่าในราคาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยมันแพงไหมถามผมนะ มันแพงกว่าตัวเก่าผมว่าก็ค่อนข้างแบบไม่ได้ถูกไม่ได้แพงแต่พอมาลองขับแล้วเนี่ยเฮ้ยมันน่าโดนว่ะและที่สำคัญตัว อาร์ เอส ที่หลายคนไม่ชอบหลังคา นะฮะ ถ้าเป็นผมตอนแรกผมไม่เอาเลยผมจะเอาตัวกลางเลยแต่พอมาลองขับแล้วความแตกต่างของช่วงล่างที่มัน firm พวงมาลัยที่มี วี จี อาร์ แปรผันอัตราทดเกียร์อะไรต่างๆที่แบบแปรผันตามการขับขี่เนี่ยมัน firm มันกระชับขึ้นซึ่งผมมองว่ามันน่าจะ
อยากได้ช่วงล่างกับพวงมาลัย
นิ่งเออมันน่าจะนิ่งกว่า E กับ อี แอล เยอะเลยกับล้อที่เป็นสิบแปดนิ้วด้วยอ่ะช่วงล่างที่ firm อ่ะเออเอาวะ หลังคาแบบนี้ก็หลังคาแบบนี้วะก็ว่ากันไปเนอะ
ล ลงลงหลุมลงอะไรเนี่ย
เออ แต่แต่ถ้าบอกว่ามัน firm มันกระชับไม่เท่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ แต่ข้อดีที่มันได้มาคืออะไรคือมันนุ่มกว่า
นุ่มนุ่ม
เออมันก็มันก็มีดีมีเสียแตกต่างกันไป ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วคุณไม่ได้ไปโอ้โหไปหวดอย่างนั้นน่ะคันนี้พอขับในเมือง Daily Use มันกลมกล่อมมันเป็นรถที่กำลังดีและที่สำคัญเขาคือ Honda นะครับ ก็สรุปโดยรวมประมาณนี้ performance เต็มๆเนี่ยย้อนไปดู พี โอ วี ได้นะครับ อันนี้เรามาลองนั่งตอนหลัง ก็น่าจะคลายข้อสงสัยกันแล้ว บางคนถามมาทิ้งมานะ พี่โคกแอร์เย็นไหมโคตรหนาวเลยเปิด ยี่สิบห้า ด้วย พี่โคกการระบายความร้อนของแบตเตอรี่มันมีไอร้อนรบกวนไหมไม่มีนะ นี่ลองมาแล้วเบื้องต้นไม่มีไม่มีไอร้อนมา แล้วก็เบาะโดยสารนั่งเป็นไง ก็ที่บอกไว้เทียบคันเก่านะครับ เทียบรุ่นเก่าโปร่งไม่เท่า แต่พอช่วงล่างมันดีแล้วเนี่ยเออมันก็ถัวกันไป แล้วก็เบาะเขาไม่จมเหมือนโจไลออน แต่โจไลออนกว้างกว่าครอสกว้างกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ อาจจะแคบกว่านี้นิดนึง ว่ากันไปไปลองนั่งกันดูท้ายสุดคุณผู้ชม อยู่ที่คุณผู้ชมว่าไปลองนั่งลองขับแล้วรู้สึกยังไงแต่ถามผมตอนนี้ ถ้าจะเอารถ segment ประมาณนี้ ถ้าชอบขับไป ซี เอ็กซ์ สามสิบ ถ้าชอบถ้าชอบกลมกล่อมเป็นผู้หญิงขับ ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากเซนซง sensing ดี คันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดอยากลองของใหม่อยากความแตกต่าง ระบบ option เยอะๆ และถูกนะฮะโจไลออนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ผม ผมผมแถมให้ได้ไหมในเรื่องของการที่คนที่ใช้
อ่ะ
HR-V เก่าอะนะ
เออ
ตอนเห็นรถเป็นเป็นรถที่คุณต้องไปลองขับจริงๆ เพราะถ้าคุณแค่เห็นรถเฉยๆอะครับคุณผู้ชม
อืม
คุณจะรู้สึกว่าตัวเก่าดีกว่า กว้างกว่า
เออ
โปร่งกว่า นั่งสบายกว่า แต่พอตอนที่คุณได้ลองขับแล้วเนี่ย
อืม
เรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าหูอยากเปลี่ยนเลย
อยากเปลี่ยนเลนป่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราเห็นมันมันก็รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันแคบมันอึดอัดว่ะ แต่พอมานั่งขับจริงมันก็ไม่ได้เล็กจนน่าเกลียด
อืมเพราะว่าเพราะว่าคุยกันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่าผมกับโค้กอะไปเห็นตัวจริงแล้วคุยกันเลยว่า
มันใช้ได้
ไม่เอาดีกว่าว่ะ
เออ
มันมันไม่เท่าไหร่ว่ะ แต่พอได้ขับเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เออ เนี่ยเคนสูงประมาณร้อยแปดสิบเห็นป่ะ มันหัวมันก็จะชนเหมือนกันแต่แค่แบบ มันก็ไม่ได้ชน แต่ถามว่าตีบของหลังคาตอนหน้าเนี่ยมันลงมาบังสายตาเยอะเหมือนกัน อยากรู้มาก ก่อนปิดแถมนิดนึงคุณผู้ชม อ่ะ ไม่ถอดถอดไม่ยาก ประกอบไม่ยากคุณดู อ่ะนี่ แดดลงจัดๆ
ผมถ่ายให้ไหม
ไม่ร้อน ไม่เป็นไรเพื่อนนี่ได้เลยได้เลย โอเค แล้วก็ดีเดตอนหน้า ข้อดีคือโปร่ง ข้อเสียคือถามตรงๆนะ มันก็ร้อนแหละนะฮะ แล้วก็คุณดูดิเห็นป่ะ มันก็จะช่วย ก็มีดีมีเสียแตกต่างกันไปนะ หวังว่าจะชื่นชอบและถูกอกถูกใจคลิปสไตล์นี้ถ้าชอบเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์และมาคอมเมนต์เยอะๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมาออกทริป จัดให้แบบนี้อีกแน่นอน ถ้ามีคนขับให้นะนะครับ วันนี้ Cokey P นะครับ ขอบคุณเคนเกียร์อัพด้วยไปดูการทดสอบ ศูนย์ถึงร้อยหรือว่า feel แบบโหดๆได้ หลักๆประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich ด้วยนะครับโอ้โหตอนพูดเปิดมาเนี่ย ลืมพูดนะฮะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสง Eco Blue นะไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ร้านอะไร